จริงปะเนี่ย กำลังเมื่อยตัวเลยอ่ะ ทำอะไรก็ไม่รู้ หินอันเนี้ยมันร้อนมากเลยค่ะ มันร้อนประมาณ 52 องศานะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีวิตามินแร่ธาตุแบบ 50 กว่าชนิด
แบบว่า
ขอบคุณนะคะคุณสวีทอย่าร้องไห้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสวีทนะคะ สวีทเป็นผู้จัดการของไอซ์นะคะไอซ์ไอซพาดี้ค่ะ ก็คือตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราคิดว่าคนที่ทำดีต้องได้ดี เรื่องอ่ะมันเกิดจากที่ว่า
ช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาสวีทให้ไอซ์ทำงานหนักมาก ทำงานทุกวันตลอดเป็นเวลากว่า 2 เดือน เพราะว่านางมีถ่ายซีรีส์ก็จะต้องไปออกกองตั้งแต่แบบ6โมงเช้าเลิก4ทุ่ม แล้ววันอื่นๆใน week ที่ว่างที่เหลือเนี่ยก็ยังจะต้องไปไลฟ์ไปงานอื่นๆ มีงานถ่ายคลิปที่รับมา มีงานออกงานนู่นนี่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าแบบว่า 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เป็น2เดือนที่หนักหน่วงมากจนแทบจะไม่ได้หยุดพักเลย ทางเราก็เลยคิดว่าคนที่ทำงานดีขนาดเนี้ยขยันขนาดนี้ไม่บ่นไม่อู้งานมาตรงเวลาทำงานได้ครบถ้วนตามที่เราแบบว่าบอกไปอะไรอย่างเงี้ยควรจะได้รับรางวัลเพราะว่าทำดีต้องได้ดี เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพาไอซ์ไปเซอร์ไพรส์ที่สปา
นางเป็นคนที่ชอบทำสปามาก ทุกครั้งที่ว่างหรือมีเวลาหยุดพักจากการทำงานนางก็จะอยากไปแบบพักผ่อนนวดตัวทำ aromatherapy หรือแบบอะไรใดๆอะไรประมาณนี้วันนี้ทางเราก็จองแพ็กเกจสปาสุดหรูไว้ให้ที่เกสรแล้วก็จะไปรับนางที่บ้านตอนประมาณบ่าย 3จะพาไปทำสปาอะไรอย่างนี้ค่ะ
plan ที่คิดไว้ก็คือว่าเดี๋ยวบ่าย 3จะมีประชุม con call นะ เพราะฉะนั้นก็แบบเตรียมตัวให้พร้อมอะไรอย่างนี้อยู่ที่บ้าน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะรอดหรือจะบง
A few moments later.
เกิดเรื่องแล้วค่ะทุกคน ก็คือว่า plan ที่เราคิดไว้อย่างสวยงามสวยหรูไลน์ไปหาคุณพีทเลยค่ะพี่โต้ว่าแบบว่ายังไงดีคะแต่ว่าช่วยพี่คิดหน่อยเฉลยเลยดีไหมแล้วก็
ลามปามไลน์ไปหาตุ๊ดบอกว่าตุ๊ดเนี่ยไอจะพาแมวไปอาบน้ำแล้วแบบไม่อยู่บ้านแล้วฉันจะทำคลิปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตุ๊ดก็เลยเสนอไอเดียมาว่าวันนี้มีลูกค้านัดประชุมบอกว่ามีงานใหม่เข้ามาที่เกสรบ่าย 3นางจะต้องมาอะไรอย่างนี้
ขึ้นไลน์ประกอบนะคะฉันก็แบบโอเคไปบอกนางว่า you มีแบบว่าประชุมที่แบบเกสรอย่างงู้นอย่างนี้ตอนบ่าย 3มาได้ไหมอะไรเงี้ยนางก็แบบว่า
ไม่ๆฉันอยู่กับพี่ชำนาญฉันมาถึงแล้วที่แถวแถวพาราไดซ์ปาร์คก็ พาน้องอาบน้ำเนี่ยมันถึงแล้วก็จะแบบเสร็จประมาณบ่าย 2ซึ่งประมาณบ่าย 2 ครึ่งเพราะฉันก็จะแบบข้ามไปฝั่งตรงข้ามระหว่างรอแมวน้ำฉันจะไปทำสปาหินร้อนซึ่งมันจะประมาณเดาว่าประมาณบ่าย 2 ครึ่งซึ่งฉันจะสามารถ move จากตรงนี้ไปตรงนั้นน่ะบ่าย 3ก็อาจจะได้แต่ว่าบ่าย 3 ครึ่งก็จะมีเวลาหายใจมากกว่า
ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราคิดว่าเราจะเฉลยค่ะเราก็เลยโทรไปเฉลย เมื่อกี้คุยกันนางก็บอกว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้นางพาลูกไปอาบน้ำวันเนี้ยก็คือพี่โตบอกว่าเอาลูกไปอาบน้ำสิอยู่บ้านว่างๆแผนล่มเลยจ้า
เอาละค่ะณจุดนี้นะคะไออยู่ที่พาราไดซ์สปากำลังจะมาสปาหลังจากที่ส่งแมวไปอาบน้ำซึ่งณจุดนี้แหละที่เป็นเหตุทำให้แผนการของคุณสวีทล่มสลายกลายเป็นจุนหุยน่าสงสารนางมากเลยอะคือนี่บอกตลอดสวีท you surprise I หน่อยสิเซอไพรส์หน่อยสิเซอไพรส์อะไรก็ได้แบบอยากเห็น react ของตัวเองเป็นไงล่ะ ประเด็นก็คือเนี่ยทุกคนต้องเห็น react ของสวีทมากกว่าว่าตอนนี้สวีทคือคงแบบทำไมมันถึงยากอะไรขนาดนี้ก็สงสารนางค่ะทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวยังไงก็จะไปรับรางวัลที่นางได้ดำเนินการจองไว้ให้นะคะแต่ตอนเนี้ยก็เดี๋ยวไปสปาที่เราจองให้ตัวเองก่อนไป
นี่ค่ะ วันนี้จะไปทำสปาหินร้อนนะคะ เนื่องจากว่าถูกยิง ad ใน Facebook <laughs> ก็คือว่าเคยทำไปตอนก่อนแต่งงานแล้วมันก็คือว่า burn ดีแล้วเนี่ยถูกยิง ad แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันมีที่นี่ก็เลยจะมาลองทำดูค่ะ ก่อนจะทำนะคะก็ต้องมีการวัดความดันก่อนค่ะ
115 81
และตอนนี้นะคะไอก็อยู่ในหินภูเขาไฟเรียบร้อยแล้ว หินอันเนี้ยมันร้อนมากเลยค่ะ มันร้อนประมาณ 52 องศานะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีวิตามินแร่ธาตุแบบ 50 กว่าชนิด เดี๋ยวอยู่ในนี้ประมาณ 15 นาทีค่ะ
15 นาที
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาดูกันว่าเหงื่อจะตกแค่ไหน ครบ 15 นาทีเรียบร้อยนะคะ นี่คือสภาพเหงื่อ หน้าฉ่ำ glow มากๆ คืออันนี้คือเช็ดเหงื่อไปแล้วแบบ 3 รอบนะคะ คือแบบเหงื่อออกเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสู่ขั้นตอนที่แบบกำลังนวดอยู่ เขาก็จะเอาทรายเนี่ยมานวดนวดนวดก่อน ก็ยิ่งแบบ burn baby burn ไปกันใหญ่ อ๋อแล้วนี่ผู้ช่วยชีวิตค่ะ น้องพัดลมจิ๋ว ถ้าไม่มีน้องก็คือแบบตายแน่นอนนะคะ อ๋อแล้วก็ระหว่างที่เรากำลังอยู่ในทรายร้อนนะคะ ก็จะมีคุณพี่มาคอยเป็นขวัญและกำลังใจให้เรา นวดหัวให้เรา แล้วก็บอกกับเราว่าอีกไม่กี่นาทีค่ะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ปันปุริเวลเนสที่เกสรเรียบร้อยแล้วนะคะ มารอไอซ์อยู่ว่าไอซ์ ไปส่งเด็กๆกลับบ้านแล้วก็จะมาทำสปาที่นี่แม้ว่าจะทุลักทุเลมากในช่วงต้น ในที่สุดนะคะ
สงสารผู้จัดการจริงๆค่ะ ร้องไห้ไปสามตลบ
ร้องไห้จริงๆภาพที่คิดไว้กับภาพที่เราทำได้จริงไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะยูมันก็ต้องแบบฝึกกันไปอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ it's okay เนี่ยแบบพร้อมที่จะไป พร้อมโอเคไปค่ะ
คือมันจะตลกมากถ้าเกิดว่า
มันเป็นที่ที่ฉันเคยแชร์ให้พี่โต้ว่าฉันอยากมา
แล้วยูเคยมาหรือยัง
ยังไม่เคยมา บอกว่าแบบอยากมา
เฮ้ย
ต้องใช่ที่แน่ๆเลยอะ
เฮ้ย
เห็นบูสโพสใน Facebook เหมือนกันใช่ปะ
เห็นบูธคนไหม ที่นี่หรือเปล่าคะ
คิดว่าต้องใช่แน่ถ้าเกิดเห็นโพสก็คือรู้เลยว่าใช่ขออนุญาตนะคะอยากลอง acting ให้เหมือนแบบเฮ้ยแบบอยู่ จริงปะเนี่ย กำลังไหม้ตัวเลยอ่ะเฮ้ยบ้า ทำอะไรก็ไม่รู้
เรามานั่งรอก่อนเรามานั่งรอก่อนใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะให้เลือกน้ำมันอะไรอย่างนี้ฉันเลือกคอร์สไว้ให้แล้ว
อ๋อ ผิดแน่ๆไออ๋อหรือว่าได้ให้เลือกน้ำมันก็คือไม่ใช่อันนั้นอย่างที่จะเอา
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้น
เลือกคอร์สไว้ให้เราด้วยเหรอ
เลือกคอร์สไว้ให้แล้วเพราะว่าเป็นคอร์สแบบ
ปรากฏว่าไอคอร์สนั้นแหละเป็นคอร์สที่ไม่ได้อยากทำอยากทำอีกคอร์สหนึ่งก็
หรือไม่ก็เป็นคอร์สที่อยากทำกับพี่โต
เป็นไม่ได้
เป็นไปได้
เนี่ยค่ะที่บอกว่าจริงๆคนต่างกันก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้เป็นแฟนกันได้นะคะ เรื่องก็คือคุณจองคอร์สมาแบบว่าเป็นแบบคู่กันเหรอคุณสวี
ใช่ใช่คือเลือกที่นี่เพราะว่ามีเตียงสองเตียง
แล้วฉันก็จะได้แบบว่าถ่ายได้โดยที่แบบว่าไม่เขินคนอื่น
ฉันตั้งใจจะมาทำกับสามีไงแต่ก็ไม่เป็นไรกับยูก็ได้ได้อยู่ couple กับเพื่อนโรแมนติก
มาอีกรอบหนึ่งกับพี่โต
โดยที่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์
โดยที่ไม่ต้องสบายแบบนัดคิวกัน
แบบนัดอะเออนัดง่ายๆ
ว่าวันนี้ตอนนี้กี่โมงถึงกี่โมงเราไปทำอะไรสักอย่างกันไม่ต้องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เราน่าจะยากจริงอะเนาะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
เออง่ายๆ
ห้องเราทุกห้องจะมี Blue Air ทุกห้องช่วยทำอากาศสดชื่น ตรงนั้นก็จะเป็นสบู่ล้างมือแล้วก็โลชั่น แล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ สามารถใช้ได้ แล้วก็น้ำดื่มอยู่ตรงนู้นค่ะ
ประเด็นก็คือ you รู้ป่าวว่าทำไมไอถึงจะมากับพี่โต
เพราะว่าเป็นห้องคู่
ไม่ละเพราะมันต้องออนเซ็นแล้วมันไม่ต้องแก้ผ้าต้องแก้ผ้า
ต้องแก้ผ้า
อ๋อไอต้องมาแก้
เขามีชุดเขามีชุดให
อ๋อมีชุด
มีกาง้เกงในให้ค่ะ
กางเกงอุ๊ยอ๋อแล้วนม
นมอ่ะ
ถ้าอยากได้บาร์ไปเดี๋ยวไปขอฝั่งออนเซ็นให้
ไม่งั้นจะมองหน้ากันไม่ติด
จริง ในที่สุดนะคะอย่างเดียวที่ตรงกับที่คิดเนี่ยภาพแรกคือแบบเนี้ยอันเนี้ยคือแบบภาพเดียวเลยที่ตรงที่เหลือก็คือ
ขออนุญาตก่อนนะคะ
ผิดหมดแล้ว you คิดว่าไอจะมีพฤติกรรมยังไง
อุ้ยแบบว่าอุ้ยพามาสปาด้วยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยเราคบกันมา10 กว่าปีเป็นครั้งแรกที่ทำสปาร่วมกัน
จะบอกว่าเราเป็นคนทุ่มเทในการทำงานมากแล้วคือวันเนี้ย
บอกเหตุผลเขาไปสิ
ก็คือมันเป็นซีนการแสดงซึ่งเป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทกับการแสดงมากเป็นซีนที่จะต้องแบบ take ตัวขึ้นไปอยู่บนผู้ชายผู้ชาย
อะไรสักอะไรสัก
อะไรสัก
เนี่ยตอนแสดงไปไม่รู้สึกเจ็บนะแต่วันนี้เจ็บมากเลยอะ
นี่ไงคะเราเลยต้องให้รางวัลคนทำงานดี
และอะไรนวดซ้ำย้ำไปตรงนั้น
นี่คนเกิดมาเพื่อแบบมากับผู้ชายสำหรับสาวๆทุกคนนะคะวิพวกเราดูดีกันมากเลยในนี้อ่ะดูดิ
เพราะ
มันเป็นเพราะไอน้ำเหรอ
อะไร เพราะหรือว่าเพราะเราไม่มีเสื้อผ้า
ใช่เหรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้ปะ
ใช่เหรอ เฮ้ยจริงเหรอเป็นเพราะเราไม่มีเสื้อผ้า
เพราะบรรยากาศเพราะพวกเราน่ารักขอบคุณนะคะคุณสวีอย่าร้องไห้นะ
ไม่ทำแล้วนะเซอร์ไพรส์อะ
ไม่ได้ you ต้องทำสิ
ได้ค่ะได้ค่ะ
you แค่ต้องแบบว่าทำเซอร์ไพรส์แบบบอกก่อนแบบบอกก่อนแต่เป็นเซอร์ไพรส์เข้าใจปะเช่นว่าแบบวันนี้มีประชุมสิ่งนี้แต่จริงๆไม่มี
ทำ สิ่งนี้ แต่จริงๆไม่มี พามาเที่ยว
ถูกแต่ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ไงนึกออกปะฉันก็จะโอเคล็อกไปแล้วนี้แต่อันนี้พี่แบบว่าบอกว่าพรุ่งนี้มีประชุมแต่ดันเป็นประชุมแบบออนไลน์
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ออนไลน์แปลว่าเราก็เลยถามว่าเราก็ไปอยู่ไหนก็ได้ถูกไหมนึกออกปะแต่ว่าเราจะสามารถประชุมแบบบนรถก็ได้อ่ะอันนี้เป็นการ
brief คลุมเครือเราก็เลยแบบว่าใช้ช่องว่างทางกฎหมายในการอยู่บนรถ
พาลูกไปอาบน้ำ
พาลูกไปอาบน้ำเรื่องเปลี่ยน
เรื่องเปลี่ยนเลยค่ะ โลกมาก
ลงมาแค่แป๊บเดียวเหงื่อมาแล้วชีวิต you มีเหงื่อไหม you เป็นคนเหงื่อออกยาก
ไม่มี พี่ไอใช้รองพื้นอะไรคะทำไมอยู่ในออนเซ็นแล้วหน้ายังติดทนอยู่เลย
จองแซมมูลค่ะแก้มก็ Happy Sunday นะคะ
ปากก็ Happy Sunday นะคะ
ปากของแม็กค่ะ
เอาเหรอ
โอเคหลังจากนี้ไป90 นาทีก็ให้ดูไม่ได้ลาไปก่อนค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ฟินมากเลยค่ะตอนแรกอะตั้งใจว่าจะนอนหลับแต่ก็หลับไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดงานได้
แล้วก็คิดได้ใหญ่เลยแล้วก็กลัวลืมเลยต้องบอกคุณพี่คะขอมือถือได้ไหมคะแบบต้องขอจดว่าคิดอะไรได้เนี่ยเต็มเลย
ให้มาพักผ่อน ให้มาพักผ่อน
ไอ้พักผ่อนไปแล้วน่าจะประมาณ
ช่วงหนึ่งเราทำงานมา2
แล้ว
เดือนเราพัก5 นาทีเราจบ
ต้องตื่นว่ามันคิดได้ไงอยู่นึกออกปะแล้วมันก็แบบ อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแบบคิดได้3รายการเลยอะแล้วก็แบบ
อ่ะก็รอชมรายการทั้ง3ด้วยนะคะ
เย้
เสร็จสิ้นภารกิจเซอร์ไพรส์ค่ะ สบายไหมคะ
สบายมากเลยค่ะเซอร์ไพรส์ได้อีกเรื่อยๆนะคะยินดีมากๆ
แต่เซอร์ไพรส์ล่มนะ
ไม่เป็นไรมันจะดีขึ้นเรื่อยๆมันต้องฝึกของนี้มันต้องฝึกอยู่นึกออกปะ
ได้ค่ะก็นั่นแหละค่ะฝากไว้กับคลิปรางวัลของคนทำดี
ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณสวีทนะคะว่าทำดีต้องได้ดี
ต่อให้เซอร์ไพรส์จะบงแต่ว่าทำดีก็ต้องได้ดี
ต้องได้ดีด้วยจิตใจที่เป็นคนดีของสวีทที่อยากจะดูแลดิฉันขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณสวีทเขาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ